ทับฟ้าแฟมิลี่ยินดีต้อนรับสวัสดีครับมื้อนี้ได้รับบทบาทเป็นคนดัง ฟืนอ้อยก็ใช้ไม้บกถ่านก็ถ่านไม้บกเด้อครับ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่กำลังสิมามื้อนี้ก็ออกมาอยู่นาคือเก่าครับผมว่าสิมาปิ้งปลากินกับตำบักหุ่งครับปลาเข็งเพิ่นปลาเข็งหยังดอกตัวบักใหญ่เลยปลาเข็งอันนี้ผมซื้อมาเลี้ยงตอนดำนาครับซื้อมาปล่อยไว้ในหนองสาเกลือแหน่บ่เกลือแหน่อาหารก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเขาขึ้นบ้านใหญ่เสยผู้ใดคิดหาปลาบ่พ้อว่าสิเลี้ยงปลาหยังผมแนะนำปลาอันนี้นะครับซื้อมาเลี้ยงดีของเขาอีหลีพริกปิ้งคราวเดียวสุกแซ่บกว่าปิ้งแซ่บกว่าปลานิลแต่ว่าปลานิลเราก็เอาไปถ้าต้มต้มอบโพนปลาตะเพียนก็ไปถ้าก้อยปิ้งปลาไฟอ่อนๆปลาที่มื้อนี้ละบ่ไหม้ดอกไปเก็บบักหุ่งก่อนเศรษฐกิจเพียงพอผักสวนครัวริมรั้วกินได้มีไว้อย่างละหน่วยสองหน่วยซื้อมาปลูกบ่ได้กินจักเทื่อบักหุ่งไคแหน่แต่บักหุ่งเหี้ยมันเกิดให้กินครับผมเอามาแล้วก็เฉือนหัวเอายางออกล้างน้ำออกนิดหน่อยแล้วก็ฝานเปลือกจ๊ดๆๆๆแต่ว่ามีดสองคมลืมไว้ในบ้านครับบ่ได้เอามานำมีดนี่ล่ะฝานเอาคนคนมันเซียนเอามีดหยังฝานก็ได้ดอกบ่ยากดอกกล้าฝานบักหุ่งซื่อๆฝานเสร็จแล้วก็สับก็ยำตามระเบียบวิธีการของการสับมะละกอเลยนะครับคือสิบ่มีได้ขั้นตอนนี้คือสิบ่ได้บอกยากเด้อไผก็คือสิเฮ็ดเป็นอยู่สับปอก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 ตำกับมายาปอกปอกวิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาจักสิกินสิอยากหยังกินแต่ตำบักหุ่งกับปิ้งปลานี่นะครับแนวบ่ได้ซื้อได้หาเฮ็ดจั่งใดซั้นบ่มีเงินเนาะหาบ่หมานคือเพิ่นกินส่ำมีมีส่ำกินครับหาหยังได้ก็กินอันนั้นมื้อนี้อยู่นำกันสองคนว่าสิบ่ตำหลายครับน้อยๆเข้มๆเข้าสวนอีกคือเก่าผักสวนครัวริมรั้วกินได้ผักที่ผมปลูกไว้ก็มีงามแหน่บ่งามแหน่ครับหม้องงามหม้องบ่ใส่ฝุ่นแหน่บ่ใส่ถั่วแหน่บ่ถั่วแหน่ปลูกไว้ก็คนกินนำหนอนกินแหน่แมงไม้กินอีกตั๊กแตนนำเข้าไปอีกปลูกไว้เพื่อสัตว์เพื่อสิ่งแต่ว่าผักบุ้งนี่งามแรงแล้วครับไว้กินกับหมูกระทะกับตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งกับหมูกระทะโดยเฉพาะผักบุ้งนี่ว่าสิหลกไปขายอยู่ก็คร้านนอนตื่นสายมื้อเช้าเลยบ่หลกไปขายซะเอาไว้นี่ล่ะบ้านเมืองเขาปลูกจนได้ค้าได้ขายโตปลูกไว้พอได้ใส่ต้มมาม่ากับกินกับตำบักหุ่งเอาเห็นว่าก็ได้กินกับหมูกระทะอยู่ผักสลัดหม้องนี้ก็เอาหว่านไว้แต่ทีแรกครับบ่ได้หลกไปบ่ได้เอาไปไปแปะหม้องใหม่เพราะว่าเต็มเบิดแล้วบ่มีพื้นที่แล้วบ่มีหม้องสิย่างแล้วพู้นทางพู้นก็บักถั่วกำลังงามสัปดาห์หน้าเจอกันครับผมตลาดวันศุกร์บ้านตาการบักถั่วมีขายแน่นอนอันนี้ผักกฐินก็เกิดเองตามธรรมชาติเป็นหน่วยงามคักม่วนเกิดเองนี่เรียบร้อยแล้วครับตำบักหุ่งกับปิ้งปลาผมบัดนี้เห็ดก็มีนะครับเห็ดเห็ดมันเหลือขายก็เลยเอามานึ่งกินเทบึ้มใส่พาข้าวกับตำบักหุ่งมาบัดนี้ครับผมกินข้าวซิมปิ้งปลาเบิ่งนี่แกะออกให้เบิ่งครับผมปลาเนื้อขาวๆมันๆอีกตัวหนึ่งนั่นไข่เด้อครับปิ้งปลาเนื้อร้อนร้อนเอามาคุ้ยกับตำบักหุ่งอ่ำเข้าปากไว้นี่เว้ยสำหรับมื้อนี้ก็คือสิสิ้นสุดภารกิจการกินข้าวของผมแล้วครับปิ้งปลาตำบักถั่วนึ่งเห็ดผักบุ้งก็มีแบบหลายเก็บมาหลายโพดสุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ท้ายคลิปนะครับสุขสมหวังทุกท่านทุกคนขอบคุณครับ